มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หล่าพาพระเอกมิวสิคมากิน ขนมจีนน้ำยาไตปลานะคะ เดี๋ยวหล่าคลุกกัน
ทราบมาเลยหมดทิชชู่มา
เดี๋ยวหนูเอาให้ ของหนูมีอยู่ ก็ทิชชู่อันนั้นไง
ได้อยู่ ได้อยู่นิดหนึ่ง
ปาดแม่ มาเฮ็ดหลายแท้ กิน
ปาด
เรื่องเส้นต้องไว้ใจพระเอกมิวสิคพี่น้อง มาได้อค่ะแม่ๆ ค่ะ ผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายดอกจ้า มีอันยอดผักขาแล้วก็บักแตง ถั่วฝักยาวนะคะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ก่อนอื่นเลยหนูหยิบให้เขากัน มันเอาไปเลยอ้วน
ซ้ำว่าก้อยกินคนเดียวเลย
เออ
โอ้ มันหยิบทีเดียวเก็บหมดตาด
เอา
เอา
อ่ะ แล้วก็ปลาก็หยิบเครื่อง เอานี่ปลา เอา มาจ้ะ เอา มา มาแซ่บๆ
อร่อยนะ
จะได้ไม่หยิบบ่อยไง ขี้เกียจหยิบ อื้อหือ อร่อย
ดูปลาดิ อันนี้อยู่ในเครื่องแกงใช่ไหม
ใช่
นี่เครื่องแกงเซอร์ตี้ได้ปลาปลานี้ไปกัน ลูกกาแกใจน้ำปรุงเสร็จเรียบร้อย อร่อย
เขาไม่ได้ขายของเพจนี่ อย่าเว้า
อ๋อเหรอ ลืมอ่ะ
คือแซ่บแท้ปะ มันไม่ได้กินนานแล้ว
แล้วมันอร่อยว่ะ ก่อนหน้านี้กินบ่อย แบบมากินดิ อร่อยเลย
บ่มีหรอกค่ะต่อ
ห้าอยากสะตอน
อร่อยเนาะ แซ่บจนบ่ปากบ่ติงเฮา
อร่อยจริง
หอมเครื่องแกงอ่ะ ว่าหอมปลาโอเนาะ พริกหวาน พริกหยวก บ่ผิด <laughs> น้ำสด
เออ ว่ามันใส่มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หนูใส่มันสำปะหลัง
มันเข้ากันนะ อร่อย
มันเทศก็อร่อย แต่หนูว่ามันสำปะหลังอร่อยกว่า เส้นเบิดแล้วเด้เนี่ย กินเครื่องเด้อ
อร่อยมาก
แต่เส้นมันน้อยเนาะ ไม่น้อยหรอก เอาให้ป้าหมดเลย
ไม่กินคนเดียว ใครมาตัว มาอยู่ตรงนี้มาเลย <laughs> เกลี้ยง อันนี้อร่อย
มัน
เปื่อยครับ
ต้มก่อนเพื่อนเลย กินกะหล่ำก็อร่อย
ขาดไม่ได้ แกงนี้ต้องมีไอ้นี่ มัน เอาจัด ไม่ตึง ไม่ตึง กินแต่ตายก็ว่าใส่หัวใหญ่วันนี้นะ
เหรอ
ก็ใส่แม่งเป็นแว่นเลยอะ อันนั้นเต็มปากเต็มคำเลย ไม่ต้องหั่นเป็นลูกเต๋าอะ ไปเลย
ใส่แบบนี้ใช่ไหม
เออ ไปเลยทั้งชิ้นเลย แต่ต้องเปื่อยๆ อย่างนี้นะ
เดี๋ยวต่อไปใส่เป็นหน่วยเลย
ชิ้นหนึ่งเกือบเท่าลูกมะเขือเปราะอะ ใหญ่โพด
มันจะเครื่องค่ะ ถ้าเป็นของแบบสูตรใต้แท้ๆ คนใต้กินเขาจะแบบว่ากลิ่นเครื่องเทศขมิ้นแรงกว่านี้ แล้วก็เผ็ดกว่านี้
โอ้ เผ็ดจัด
น่าจะเค็มด้วยนะ
เค็มเผ็ดจัด
แต่ที่หลาทำอะ หลาไม่ได้ทำแบบแรงขนาดนั้น
คือคนไม่เคยกินเจอไปตึงอะ
มันจะเฟื่อนๆ โอ้โห แบบว่า มันเค็มเกินไปเนาะ นะคะพี่น้องคะ เอ้า ใครชอบก็จัดนะคะพี่น้องคะ ขนมจีนน้ำยาไตปลานะคะพี่น้องคะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
นะครับ